ใช่ลูกใช่ เฮ้ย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 จ้าเอ๋จ้าเอ๋ สบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุงนะ อ่าฮะเปิดคลิปออกมากับพ่อกับสาวน้อยดิ้นดาวดาวอยู่ป้าลุงเอ้ยมื้อนี้กันเนาะ อากาศหนาวหนาวใส่หมวกก็มีผมอันนี้บ่ลูก บ่ เฮ้ย คนบ่มีผมก็อยากใช้หมวกมีผมบ่ เฮ้ยจึงตึงตึงใช้ดูละเอ้าสิให้ได้บ่นี่อธิบายดีป้าลุงเนาะให้เบิ่งป้าสิถามเบิ่งนี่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  เอาบ่ อ่าเอาบ่ลูก ป้าสิถามเด้อแม่ไปไส แม่ไปไส บ่ เฮ้ยอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะกราบทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อเนาะมาพบมาพ้อกับแม่น้องคอปเตอร์ อยู่เฮือนใหญ่มื้อนี้หลังจาก อ่าแมงเตอร์ไปนึ่งข้าวอยู่ในงานบุญมื้อเช้านี่เนาะแต่ดึกๆพี่น้องแต่ตีสอง ก็หากะมา เบิ่งทางหลานน้อยเอาเอานั่นมาให้เพิ่นเอาข้าวกับข้าวมาให้แม่เพิ่นเนาะ ทางงานบุญเพิ่นก็มีการ หั่นลาบลาบลาบซีนโดยโดยดุโดย ก็เลยเอามาให้แม่เพิ่นแม่เพิ่นไปคั่ว มากินข้าวเนาะเอา ปกหน้าเลยไปไปจ้ะไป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 มามามาลูกมาลูกมั่งมา จึ๊ก หันมาเป็นกล้องหน้าบัดนี้ป้าลุงจ้ะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่า ใช่ จิชอบเหล็กเต้ยอยู่เพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ยลมเนาะ อยู่ข้างนอกเพิ่นก็ลมไปเมื่อคืนนี่ก็ไปหนึ่งเข่าซอยเพิ่นก็ หนาวพี่น้องเอ้ย มันอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว วันนี้เด้อหากะฮ้อนได้สองมื้อผ่านบุญมาแล้วก็ฮ้อน มามื้อนี้ผัดลมอีกแล้วหนาวอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็แมงเกอร์ก็เอาลานผักแม่เพิ่น ได้ ลาบเนาะมาจากเฮือนบุญขอน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาให้แม่ลูกอ่อนเพราะว่าเพิ่นไปบ่ได้ แมงเตอร์ก็เลยขอมาอันให้เพิ่นกินข้าวก่อนเนาะมาเยี่ยมเบิ่งหลานก่อนว่าตื่นนะบ่ว่าบ่ดอก เดี๋ยวสิไปช่วยเวียกเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าตอนเช้าเฮาสิได้ย่อข้าวแล้วแล้วเนาะแล้วก็สิไปล้างถ้วยล้างบวงพุ่นแหละแล้วก็ช่วงเที่ยงบัดนี้ยังอีกช่วงเที่ยงพี่น้องเอ้ยย่อสองเทื่อเนาะย่อข้าวย่อน้ำเพิ่นก็ ตอนนี้ก็ย่อแล้วแล้วตอนนี้จักโมงแล้วเบิ่งก่อน เบิ่งโมงก่อนเด้อลูกเด้อจักโมงแล้วป้าลุงแปดโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แปดโมงครึ่งค่ะ อ่ะสบายดีป้าลุงเนาะ สบายดีป้าลุงหลานน้อยอินเตอร์บ่มีผมมึงเนี่ย ไม่ใช่หมวกนะไม่ใช่หมวกมีผมนะ <laughs> มืดจ้ะเฮ้ย จะเอดูลูกจะเอดูใช่ตาไอเตอร์เด้ หืม ห่านลมอู้อยู่ทางนอกผมพี่น้องเอ้ย อ้าโต ลมแห้งครับ ย่านหนาวอยู่มื้อแลงนี่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญแล้วหลังจากเตรียมมาสองมื้อเนาะ ว่านี่พากันไปต้มข้าวต้มอยู่พุ่นแหละเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็คือสิได้ไปซอยเวียกทางพุ่นแหละเฮือนงานบุญเนาะเป็นเฮือนป้า อ่า เมียของลุงอ้ายของแม่เนาะเพิ่นก็เสียเบิดซองแล้วพี่น้องเอ้ยลุงก็เสียแล้วเสียหลายปีแล้ว วันนี้ก็เมียเพิ่นก็เสียน้ำหลังช่วงเฮาลำนาลำนาแล้วเนาะพอดีแล้วแล้วลำนา แล้วก็ได้จัดงานบุญขึ้นบุญแจกข้าว อ่ะ เออเฮ้ยยังน่ะ จะไปได้บ่จัน ไปบ่ได้ จบแดดก็ตัวอยู่เพิ่นหนาว <laughs> โอ้ยพุ่งนะ เจ้าพุ่งให้ป้าลุงเมืองมาดงหึ หันแพะนี่หันแพะนี่ว่าก็จะไปช่วยงานบุญบ่นี่ บ่ เอาเอาสิให้ได้นี่ เบิ่งแท้น่ะอุ้ยมืดจ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าคือมืดแท้ลูกอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งป้ายายน่ะ เห็นป้ากินหมักสลีกินอีกาแนมเบิ่งหน้าอยู่ มาดูใช่ใช่หาเดียวยัง หาเดียวยังลูกหาเดียวยัง หาเดียวยังผู้ผู้เบิ่งป้าลุงเนาะป้าลุงเอ้ยหลานน้อยอินเตอร์เด้อจ้ะ อืม มาเบิ่งหลานน้อยเด้อห่านห่านห่านลมพัดเลยห่านมืดแล้วอยู่ในเฮือนเนาะลมพัดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งลมพัดประตูเลย อึบ กึบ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  จึงลมพัดลมพัดเปิดตู้ให้มันแจ้งก่อนฮะ อะจึง อะจึง อะจึงจึงเฮ้ยอุ้ยอุ้ยลมพัดตาอุ้ย ตาที่เด้อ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 อยู่เป็นหวัดพี่น้องเลยเนาะไอไอ ทั้งหวัดทั้งไอ ไอเตอร์กับไอ เพราะว่ามันอากาศมันเปลี่ยน จักหน่อยผันร้อนจักหน่อยผันหนาวมันก็เลยเห็นให้เด็กน้อยอยู่บ่เป็นสุขบ่สำบาย เพราะว่าเด็กน้อยว่าผู้ใหญ่เด้อเนาะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ มันจะเปลี่ยนแปลงแหละอากาศเปลี่ยนแปลงคนกับปรับน้ำบ่ทัน ห่านว่าอายให้ป้าลุงเบิ่งเลยห่าน โอ้ อายแท้ลูกบ่ อายป้าลุงเบิ่งบ่ หึ บ่ อายป้าลุงเบิ่งแล้วนี่อะทักอะทักอะทักอยู่ ไห บ่ ไห ไห ห่านลมชับโอ้โห อยู่ทางในหมู่บ้านก็คือสีไข่แน่เนาะถ้าอยู่ข้างนอกพุ่นน่ะโอ้ ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ลม ลมหนาว เฮ้ยเอ้าตาตีมันเห็นลมเลยใช่ตีเบิ่งด้วยตีเบิ่งบ้านลุงบ่ตีเบิ่งบ้านลุงบ่ เอาเอาถ้าแม่เพิ่นจักหน่อยให้แม่เพิ่นมากินข้าวแล้วก็แม่เตอร์ก็สิไปพุ่นแหละ ไปช่วยเวียกเพิ่นพุ่นแหละตอนเที่ยงยังย่อข้าวตอนเที่ยงมาเลยเนาะ ตอนเที่ยงก็คือสิมีลาบมีก้อยคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยมีลาบแล้วก็มีตำบักหุ่งเนาะมีงานบุญงานหยังก็สิมีตำบักหุ่งมีลาบมีก้อยมีแกงหน่อไม้บ่จังซี่นะพี่น้องเอ้ยบ้านเมืองเฮาก็ เป็นแบบนี้เนาะ พากันเฮ็ดแบบนี้มา
ใช่
มาแล้วบ่จ้ะ
เรียบร้อย
มาแล้วบ่พักบ่ได้มาให้จ้ะ
ผักกระเดาเนาะ
อืม บ่ได้มา มากินข้าวนะแม่เจ้านะ ยังมืดลูกเจ้าบ่มืดได้สีชมพูอยู่น่ะหมวกสีชมพูอยู่เห็นอยู่
เป็นกล้อง
แม่ก็สีหุ่งลูกก็สีหุ่งแม่ก็สีชมลูกก็สีชมพูบ่ลูก <laughs> แม่ก็สีชมลูกก็สีชมพูอะไรบ่
เห็นบ่
แต่ป้าแล้วมืดน่ะป้าก็มืดมืด
เห็นก่อนบ่
<laughs> บ่ได้เห็นเนาะจุก จุกเนาะ อันเห็นน้ำกล้องกับบ่คือตัวจริงนะพี่น้อยเพราะว่าตัวจริงนี่เฮาก็สิ อันน้ำกล้องนี่เฮาสิปรับแน่ปรับให้ปรับแสงขึ้นอีกแน่หน่อยนึงมัน อัน ให้มันมีความสว่างแน่หน่อยนึงเนาะ <laughs> ถ้าบ่ปรับนี่ก็มันมืดหั้นนะ หน้าก็บ่เกลี้ยงแล้วเห็นตัวจริงก็บ่งามแล้วเนาะเนาะจุกเนาะ บ่เกลี้ยงแล้วจ้ะหลานน้อยเด้อจ้ะหลานน้อยแฮงมืดอันนี้ปรับให้หลานน้อยแจ้งบ่ ใช่แม่น่ะมากินข้าวเด้อมากินข้าวเด้อจ้ะมากินข้าวเด้อมาเอาลูกเด้อเจ้าจ้ะ บ่ได้ไปน้ำหมู่ดอกพี่น้องไอ้เพิ่นน่ะบ่ได้บ่ได้แต่เอาลูกเลยเนาะเราก็ได้ พอเพิ่นจังมาเมื่อใด
จักเลย
ยังบ่มาพอเพิ่นกับแมงเตอร์ก็ขึ้นมานอนเป็นหมู่น้องหรือว่าหมู่หลานแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเพิ่นนอนสองคนเพิ่นก็ แมงเตอร์ก็บ่ได้ยังบ่ได้ปะจักเทื่อถ้าพอเพิ่นไปเวียกไปงานหรือว่าไปนำทางว่าอาจารย์เพิ่นแมงเตอร์ก็ได้ขึ้นมานอนนำเพิ่นถ้าว่าทางพ่อน้องน้อยเพิ่นมานี่แมงเตอร์ก็สิได้ลงไปนอนอยู่เรือนตัวเองแน่นะ นอนพูนนอนพี่แน่ เนาะลูกเนาะ ไอ้อยู่บ่ตักตักตักบ่
อ่ะมาเลย
มากินนะแม่กินข้าว มากินข้าวนะแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
เราบ่มีหมู <laughs> เราบ่มีหมูกินได้นี่น่ะอ่ะ เห็นอยู่บ่
มา สวัสดีเด้อ
โดยหน้าซีดหน้าเซียวอยู่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเด้อพี่น้องเนาะมามามา
อ่ะกินกินมานั่งเป็นหมูได้อยู่ ซื้อหมักซีดีซื้อหมักซีดีน้ำแม่ตู้แป้ง แม่น้องมี่อันแม่นั่นแหละแม่น้องมี่แล้วก็บ่ได้ยังบ่ได้มา
อืมเลยขายดิ
หมักซีดีสิบพันพี่น้องเอ้ยสิบพันกีบ สี่พักสิบพันจักบาทเลย
เก้าบาทบ่
สามบาทได้บ่สิประมาณนั้นเนาะ
เก้าสามสิบเนี่ย
สิบพันสี่พักก็กินอยู่ ป้าเราก็ซื้อเอาซื้อไว้ให้แม่น้องเชอแน่คน แบ่งมากินน้ำน่ะแบ่งสั่งมาอีก มามาพี่น้องมากินข้าวแล้วแม่น้องอ่อนเฮา
มันข่าวมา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 
แม่น้องอ่อนเพิ่นบ่มีหมู่กินนั่งเป็นหมู่แล้วก่อนเอาหลานถ่าเพิ่นก่อนให้น่ะ ได้ลาบมาแต่เฮือนดอกอันเฮือนบุญพุ่นแหละมาแบ่งมาให้เพิ่น ข้าวมาให้เพิ่นกินก่อนเดี๋ยวจะเอาหลานถ่าเพิ่นแล้วก็แมงเตอร์ก็จะไปซอยเวียกทำงานบุญต่อว้าย
เพื่อนกัน
กี่โมงง่ายได้หรอกว่าไหม
แต่ละอัน
มาเอาหลาน
เรื่อง อืมกองนะฮะ
ใช่ดูเออได้ได้ได้ มังปุ้งบ่ลูกมังปุ้งบ่
ของ
เฮ้ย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 เอาเห็น เฮ้ยเฮ้ย เจ็บแห้งเลยเจ็บเลย ยาเลยยาเลยยาเลย เด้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 ไอ้ปลาดุงกูเฮ้ยไอ้ปลาดุงอาแจ้งแค่นี่ฮะ ฮะข่าวโลกอยู่บัดนี้เอา เอานี่ปึกไปปึกมาอยู่โทรศัพท์กะพี่น้องเอ้ย มันมันอยู่ในเฮือน
เอาจับเอาจับ
มันมันมืด มันแจ้งมันมืดอยู่สะท้อนแสง อันนี้คนขี้ไห้นี่เดี๋ยวกินเก่าแล้วแม่บ่นี่ <laughs> ช่างดิไอ้คนตาตีดิอ่ะตาตีด้วยด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปห้าดูละไปห้าคนคนคนจักเดือนวะ คนสี่เดือนอันนี้คนสี่เดือนป้าลุงเลยสี่เดือนหั่นน่ะขี้น้อยเคยต้าแล้วนี่หมูเกินหนังใหญ่บ่ได้ ต้ากับคนน้อยๆ อืม ให้แม่กินข้าวก่อนลูกให้แม่กินข้าวก่อนให้แม่กินข้าวก่อนเนาะแม่กินข้าวก่อน แม่เอ้ยกินข้าวไว้ได้แม่เด้อ มาเอาลูกได้แม่เด้อไปเบิ่งไก่บ่ลูกบ่เบิ่งไก่บ่มันล้มได้อยู่นอกนะ เอาเอาหมอกบ่นี่ หัวโลนตะกก <laughs> คนบ่มีผมพี่น้องเอ้ยอึดผมซับคนน้ำเพื่อนนี่บ่มีผู้อึดผมคนโดนผมบาง
ไปเนี้ยพอวะ
ว่ะ ผมบางบ่พอนะ
เอาเห็นว่าทางทางเราแบบมีคนผมบางทางเราคือคือผมนานา
เออคนทางเฮานี่ ญาติทางครอบครัวของแม่น้องเตอร์นี่มีแต่ผู้ผมโรคเลยพี่น้องเอ้ยผมลาย เนาะ
แต่ว่าทางครอบครัวเพิ่นเนี่ยบ่ค่อยมีนะ
ผมมันโล้นล้นอยู่ทอมันรกอยู่พอทอมันผมลายกับผมบลายแน่เบิดหัวนะผมล้นช้ำ
ให้รถได้ข่อยช่วง
ช่วงลูกจำหน้าแม่ได้อะจื้อหน้าแม่ผมล้นมาอุ้ย
โอ้ยรถ ทั้งลูกหนุ่มแน่ทั้งมัน
ลูกยุมแน่ล้นเบิดเลยอ่ะ อ่ะลูกยุมแน่มาดูดะ อาจจะบอกจะมาอีกยากเลยคือกินกินอุ่น ในป้าลุงมึงแน่ไปถอดหมวกเอานะพวกเราจะก๊อกเกอ เออให้แม่กินข้าวก่อนลูกอ่ะแม่จุกจุกก่อนแม่กินข้าวก่อนจุกจุกก่อน
นุ่มบ่
เดี๋ยวเบิ่งเลย
ข่าวเจ็บแขว
เออให้แม่กินข้าวก่อนลูกละ มึงไหนกว่าไปไหน ไอเตอร์ไอตาไปดินเพื่อนเอ้ยมี่ไปดินน้ำเอ้ยมี่
เพราะว่าเราทำมากันนะ
ให้ยังนี่อยากกินข้าวน้ำแม่บ่
อืม หมกลง
มึงอ่ะมึงอ่ะเป็นวัดพี่น้องเอ้ยทานกัน มึงอ่ะยัง
ทั้งอัน
ให้ดูอ้ำเดี๋ยวเพิ่นเห็นปลาเข่าได้เพิ่นเดียวเบิ่งแน่ อย่าแล้ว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 อยากกินข้าวบ่นี่นี่ห่วยหันใส่ปลาข้าวโอ้โหนี่นี่
ข้าวบ่ลูก
นี่เจ้าอยากข้าวบ่เจ้าอยากมารีบ่ หืมเออเด้อเชื่อเด้อเชื่อยังไม่ได้ลงมามื้อนี้เนาะเพิ่นสิลงมางานบุญนี่แหละ กินบ่อยากข้าวนี่บ่ เอาถือเอาอ่าจักอยากเอาน้ำมือให้ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ เห็นอย่างเฮาชันเฮาจับในมือครัวใช้บับบับได้อยากเอาน้ำเฮาน่ะ หากได้สี่เดือนบ่สี่เดือนวันนี่เนาะวันคืนนี่ สี่เดือนเต็มแล้วพี่น้องเอ้ยคือไวเนาะ แป๊บเดียว
ไวบ่
จักว่าไวก็คือช้ามาช้าคือไว ไวอยู่สี่เดือนนะน่ะสี่เดือนห้าเดือนนั่นจะหนักฮอดปีได้ฮอดขวบเลย อ่ะอันนึงนึงนึงอันนึงนึงนึง โอ้ยท้องโชว์ท้องให้ป้าลุงเบิ่งบ่น่ะจังหน้าคือผู้ใดหน้าคือพ่อได้ หน้าคือตาเพิ่งได้ เฮ้ยเฮ้ยจักสิมาเมื่อใดมาเมื่อแรงบ่ได้ได้พอเพิ่น
ถามก็ยังบ่จักนะ
ไปเรื่อยติ มาพี่ก็บ่มีงานเนาะ มีใช่
แต่ผู้สิพามา
ใช่ยัง
ผู้สิพามาก็บ่จักคือกัน
จะไปข้าวไปมาข้าวไปติ
กินบ่จัง
กินนะแม่กินได้เด้ กินน้ำเพิ่นแต่เช้าพุ่นแหละเพราะว่าเฮาไป หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำต้องหนึ่งแต่เลิกพี่น้องหนึ่งลายเนาะ หนึ่งลายเพราะว่าย่อสองเทื่อนะ ยันบ่พอเฮาแพ้ก็สิแพ้อ่าญาติพี่น้องทั้ง อ่าบ้านเมืองเฮานี่แหละ เนาะบ้านเฮาแน่หรือว่ามีหมู่คู่หรือว่าญาติพี่น้องอยู่ทางบ้านอื่นเมืองไกลก็ได้แพ้มา ต้มมาโฮมกันเนาะหลายบ้านหลายเมืองนะมันมันสิหลายจัดงาน อ่าบุญแจกอยู่แต่มันคนหลายเนาะ ต้องหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแต่เด็ก ญาติพี่น้องเฮือนใกล้เฮือนเคียงนั่นแหละหมู่คู่นั่นแหละช่วยกันหลายคน เฮ้ยอันนี้ได้สัอันนี้ได้สัไปช่วยเพิ่นแม่มามามาช่วยเพิ่นแม่นี่ไปช่วยเพิ่นบ่รู้บ่ไปไปช่วยเพิ่นบ่รู้บ่ไปบ่ช่วยเพิ่นน่ะลูกหึ ไปบ่ เอ้ยไปได้แม่บ่จู้บ่
อยู่อยากนอนบ่ตื่น
ตื่นแต่เหิงแต่
เด้
นี่นอนไปจ้ะ
พอนอนแล้ว
มื้อเย็นแท้
ว้าย
จุเด้อ
ปลาลุงเลย ปลาลุงเลยปลาลุงเลย
จุแม่เด้อจุแม่เด้อจังหน่อยป้าไปช่วยเรียกก็ได้นี่
อุ่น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 เลย
กิ้งอุ่นอยู่ได้ค่ะ กิ้งอุ่นและ ลมเหรอวะ
ฮ้อน
ฮ้อนสองมื้อเนาะฮ้อนสองมื้อพี่น้องเอ้ยมื้ออันว่า มื้อบุญเดือนสามฮะ ฮ้อนเนาะ ผ่านมาตื่นมาผัด มื้อหนึงสองมื้อมาผัด หนาวพี่น้องเอ้ย
อู้
แล้วผัดฮ้อนอีก สองมื้อผ่านมาฮ้อนบัดมื้อเอ่อมื้อวานนี่ผัดลมมื้อนี้ก็ลมอีกแล้วเนี่ยน่ะ
ปรับน้ำบ่ทันนะ
ปรับน้ำบ่ทันแน่ว่าเด็กน้อยว่าผู้ใหญ่เป็นหวัดเป็นไอ อย่าว่าแต่เด็กน้อยเด้อผู้ใหญ่ก็เป็นหวัดเป็นไอคือกันเป็นไข้ เนาะ ผู้แหละเบิดเดือนสามผู้แหละมันจังเบิดหนาวทางบ้านเฮากะ
เดือนหน้านี้อันเศร้าบ่ข่อยบ่อยู่ถามป้า
คืออยู่ยังสิหลายอยู่
เดือนมีนานี่นะ
ปกติน่ะเดือนสี่เดือนสี่เดือนอันอันนี้กะ
เดือนมีนา
มีนาเดือนมีนานี่มันสิฮ้อนอยู่เนาะ
เริ่มฮอดแล้วติ
เริ่มฮ้อนได้มีนาเมษา เพราะมันเป็นสงกรานต์เด้ มันหนาวอยู่เดือนสิบสองเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามหั้นนะบ้านเฮาหนาวเนาะจนแต่ว่าคือทางต่างประเทศเพิ่นนี่โอ้ยหิมะหิมะตกนี่คือสิหนาวแห้งเพิ่นนี่เนาะ แต่ทางเฮาก็ยังซ้ำนี่หั้นนะ อันนี้ว่าหนาวก็เพิ่นชินนี่นะว่าเนาะ
เพิ่นอยู่เป็นจังไดเนาะเดี๋ยวหิมะตกนะเออ
เห็นแม่ทางต่างประเทศเพิ่นก็ว่า
บ่เลย
อันปลูกผักนี่ปลูกได้เดือนเดียวแล้วว่ะปลูกแต่ช่วงนั้นคือถ้าปลูกยามนี่บ่ได้กินนะว่ะหิมะตกแล้วมันตายหั้นนะ
อืม
แม่นแน่เนาะจักมันสิอยู่แบบใดนะ
แข็งบ่ได้เนาะปอกบ่ได้
มันแข็งมันได้ มาดอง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 ไปนอนเด้อกินจุนอนเด้อป้าไปซอยเวียกคนอีกก็ได้อเด้อ
โดย
ป้าเอาข้าวมาให้กิน
ใจ
อย่าว่าบ่อันนั้น กินแล้วบ่จักอิ่มหรือบ่แม่เพิ่นกินข้าวกับพี่น้องแม่งอนกิน
ใจขับใจ กินน้ำ
บ่ค่อยอันนั้นปานใด
ไปเพิ่นนอนได้กินไหม
สิจ้อยได้เพิ่นกะพร้อมได้แม่เพิ่นกะ
กินโมกนะ โมกกันนะขาดสารอาหารคือนั่นบ่
บ่จุเอ้ยเลิศ ขาดสารอาหารวะ
ขาดสารอาหารพี่น้องน้ำซีบ่
น้ำซีขาดสารอาหารวะ
ขาดสารอาหารเนาะ
มันหักสิขาดได้แบบนี้เนาะ มีตามกินตามมีตามเกิดไปสิได้ เอ้ย
ต้องดอกเสร็จได้
ให้บายป้าลุงจ้ะป้าป้าที่จบคลิปแล้วป้าป้าป้าสิไปซอยเวียกเพิ่นก่อนป้า
อ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อป้าลุงเด้ อบายเด้อทุจ้าเด้
ล้างถ้วยล้างบัวก่อนเพิ่นย่อข้าวอะไรรายการเอามาให้เจ้านี่เลย
อ
ยังบ่ได้อัน
โดยขอบใจขอบใจ
โดยไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะแมนเตอร์ก็ อ่ามาแต่ผู้แหละทางเฮือนงานบุญ มาเอาข้าวมาให้น้องให้นุ่งกินแล้วก็เอาลูกเอาหลานถาเพิ่น
เลย
ให้ลูกให้หลานนอนบัดนี้เดี๋ยวป้าก็สิไปช่วยเวียกเพิ่นก่อนได้ล่ะเด้อ อันไอเตอร์กับไอตาไปดินน้ำเอ้มี่เด้อเบิ่งให้หน่อยเด้ออย่ามาเพิ่นมา
โอเคโอเคโอเค โอเค
โอเค
เลย
สำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ก็สิขอตัวลาลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อไว้พบกันอีกคลิปหน้าเนาะถ้าเป็นจังไดไปทางงานบุญอ่า
อ่าบ๊ายบายป้าลุงล่ะ เลย
สิเป็นอะไรหรือว่าว่างในใดก็แมงเตอร์ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้า
ติดตามรับชมนำกัน
จ้าเด้ อ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ
จ้า
และกดรับชมเบิ่งคลิปแมงเตอร์ในเด้อเนาะที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่พี่น้องเลยเนาะพอได้ค่านมลูก
จ้า
ค่าลูกไปโรงทำโรงเรียน ค่าใช้จ่ายแหละความสิได้แต่ละเดือนก็ยากอ้ามืดได้บัดนี้โอ้เบิ่งแหลดช่องหน้ามืดแท้คนมืดยังมามืดต่อ
โอ้หมดแล้ว เอ้าหานอน
หานอนนบอดเดี๋ยวไปไปไปสนุกไปไปนอนไปไปไปบาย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 ลุงดู
เล ย บ๊ายบายเด้อบายเด้
บายบาย บายบายเด้อป้าลุงจ้ะใช่โอ้มืดตลอดนะเพิ่นนี่
อทุจ้า
บ่จะมานำลมแห้งมืดแล้วไปไปว่าลายยายห้างพี่น้องเลยเนาะ
อืม เลยสบายด
สบายดีเด้อเบิดจุกูจุกคนไว้พอกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าสบายดี
ี